ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปิยาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
อ่า สวัสดีครับ งั้นนะครับวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติอยู่นะครับก็เลยจะต้องอยู่กับ นะฮะใน ห้องกันตอนนี้ผมขอตัวนิดนึงครับผมเก่งณัฐพงศ์วุฒิกรนะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.Preeya
ต่างคนต่างอยู่
Leelahagul ครับก็เราอยู่กลับมาอยู่ในรายการคุยเรื่องกินกับอาจารย์ปรียานะครับ อาจารย์ครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่องขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงก่อนนะครับว่าสถานการณ์ โควิดตอนนี้เป็นยังไงครับไปถึงไหนแล้ว
สถานการณ์โควิดเลยใช่ไหมตอนนี้เนาะก็คือว่าเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อ๋อเดี๋ยว เอาตรงโควิดกันได้ไหมขอสไลด์นิดนึงนะคะโอเค ไม่ค่ะตอนแรก
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสไลด์ไม่พร้อมเดี๋ยวให้อาจารย์เก่ง thank you สปอนเซอร์เราก่อนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว ได้ครับได้
โอเคค่ะค่ะ
โอเคครับ
และขอไปเป็นสไลด์แรกกันค่ะ
ขอบคุณ วันนี้ก่อนที่เราจะ คุยกันนะฮะผมก็จะขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ สำหรับโปรโมชั่นดีๆในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยคุยกันนะครับว่าเรามีโปรโมชั่นอะไร นะครับกับรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์วิริยะจิตตานะครับก็ผู้อยู่เบื้องหลังผลงานวิจัยดีๆของเรานะครับแล้วก็นะครับเป็นผู้ให้สปอนเซอร์หลักกับเราในวันนี้ครับอาจารย์ ลองมีอะไรที่จะ พูดถึงในตรงนี้ไหมฮะ
ก็คือว่าทางแอปโก้เนี่ยนะคะเราจะมีไลฟ์อยู่ด้วยกัน2เรื่องด้วยกันนะคะของท่านอาจารย์พิเชษเองจะมีไลฟ์ทุกอาทิตย์ทุกวันอังคารเวลา 19 ถึง 19:20 นะคะอาจารย์และทีมงานก็จะดูแลผู้ป่วย HIV ด้วยนวัตกรรมของแอปโก้นะคะซึ่งก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวนานมากขึ้นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงได้นะคะถ้าใครสนใจก็ลองติดตามดูนะคะ สำหรับไลฟ์ของเราที่พี่กำลังทำกับอาจารย์เก่งอยู่นี่ก็คือเป็นเรื่องของลดไขมันส่วนเกินด้วยงานวิจัย จะเน้นเรื่องการกินนะคะคุยกันเรื่องกินกับดร.ปิยาเราจะมีกันทุกพฤหัสที่2กับ4ของเดือน
ครับ ก็เดือนนึงสองครั้ง
วันนี้เราลองขยับเวลาดูนะคะ เดือนนึงมี2ครั้ง วันนี้เราลองขยับเวลาดูว่าเป็น 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
ครับ
นะคะ อาจารย์เก่งมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษจากสปอนเซอร์ของเราไหมคะ รอบนี้
มีครับเราต้องมี ทุก2อาทิตย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้ผมบอกว่าอาจารย์ปรียามีแฟนคลับ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ คุณตั้งนะครับก็ต้องให้สิทธิพิเศษคนดูไลฟ์
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นเน้นเป็นการดูย้อนหลังเนาะ ดูย้อนหลังกันค่อน่ข้างเยอะ
ใช
คือเข้าใจช่วงเวลาอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เดินทางบ้าง กำลังทำงานบ้าง
ก่อนที่จะบอกโปรโมชั่นผมขอทักทายคนในไลฟ์หน่อยนะฮะคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ในตอนนี้ก็มีทั้งหมด12คนนะครับ
ได้เลยค่ะ
มีคนทักทายมานะครับ หลายๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ดูไลฟ์ของเรามาเรื่อยๆนะครับผมขออนุญาตบอกโปรโมชั่นวันนี้นะครับสำหรับคนดูไลฟ์เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นลด 15% โดยให้นะครับลูกเพจแคปหน้าจอไลฟ์ ที่แสดงส่วนลดเนี่ยนะครับมาแสดง กับแอดมินนะครับเพื่อขอส่วนลดนะครับ เรา นะครับเสนอโปรโมชั่นนี้สำหรับแพ็กเกจ1เดือนเท่านั้นนะครับหมดเขตวันที่28พฤษภาคม เวลา 23.59 นะครับก่อนเที่ยงคืนจำไว้เลย นะฮะ
พรุ่งนี้เนาะใช่ไหมคะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะหมดเขต
ใครยังไม่ได้สั่งรีบตุนไว้นะครับรีบตุนไว้นะ <laughs> ครับผม
อือฮึโอเค
ครับผม
ค่ะ
ก็
ทีนี้ในอ่าฮะ
ครับอาจารย์
เรามาทบทวนความรู้กันนิดนึงค่ะที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องว่าเอ๊ะกินทุเรียนหรือกิน
กินทุเรียนหรือมะม่วงสุกดี
มะม่วงสุก
ครับอะไรที่
อะไรจะทำให้เราอ้วน
อ้วนกว่ากันนะครับ
เร็วกว่ากันเนาะโอเคแล้วเรามาดูกันชัดๆเลยภายใต้น้ำหนักที่เท่ากัน เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าทุเรียนนี้จะให้พลังงานเยอะกว่ามะม่วงเกือบ2เท่า จากการที่เบ้าทุเรียนนี้มีส่วนผสมของไขมันค่อนข้างเยอะอยู่ 30% ของพลังงานที่เราได้จากทุเรียนนี้เป็นไขมัน
ครับ
เนาะแต่คุณสมบัติของน้ำตาลในผลไม้ทั้งสองชนิดนี้ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เน้นที่ตัวพลังงานแล้วก็สาเหตุสำคัญก็คือว่า พลังงานที่สูงของทุเรียนมาจากไขมัน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือกินอะไรอ้วนกว่ากัน
ทุเรียน
กินทุเรียนอ้วนกว่า
อ่ะ
นะคะ
ครับ
อันนี้คือคราวที่แล้วที่เราได้คุยกันเอาไว้แล้วมาทบทวนให้ฟังนิดนึง ทีนี้ตอนนี้เราทุกคนก็รู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่คุณโควิดมาเยี่ยมเยียนเราเป็นปีแล้วยังไม่ยอมไปไหนเลย
ครับ
แล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกลายพันธุ์กันสนุกสนาน อีกไม่นานเราคงได้ยินสายพันธุ์ไทยนะคะ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับคนอ้วนได้ยังไงก็คือว่าในเซลล์ไขมันคนอ้วนเนี่ย ส่วนหนึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานมันจะมีเซลล์ที่เกี่ยวข้องในการดูแล สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรา ถ้าในภาวะที่เซลล์ไขมันปกติ การทำงานของพวก T cell หรือพวก macrophage ซึ่งเป็นกลุ่มเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ต่อต้านสู้เชื้อต่างๆให้เราเนี่ย ก็จะทำงานได้ค่อนข้างดี แต่เมื่อใดก็ตามที่เราอ้วนมากๆ เซลล์พวกนี้ก็จะโดน ทำร้ายไปด้วย ก็จะเพี้ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะแย่ลง เพราะฉะนั้นการจะสังเกตได้ว่าคนอ้วนนี่ก็จะติดเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้ง่ายกว่า
อืม เพราะฉะนั้นคนอ้วนนี่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
นะคะ ถูกต้องก็จะต้องรีบลด
ออกกำลังกาย หรือว่าควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ นะคะ คุมอาหารไปเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้ทุกคนร่วมมือกัน ไปรับการฉีดวัคซีนวันนี้เป็นวันแรกเลยใช่ไหมคะ ในกทมหลัง 12 นาฬิกา
ครับ
เที่ยงวันวันนี้ที่ให้ทุกคนสมัครไปนะคะ ก็เห็นทุกคนก็สมัครกันได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ผล ได้คำตอบกลับมาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ
ครับ
ปัจจุบันมีเกมงูอาจารย์เก่งเคยเล่นไหมเกมงู
ยังเลยครับเป็นยังไงครับอาจารย์พออธิบายให้หน่อยไหมครับ
เกมงูตัวนี้เขาจะ เกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ว่ามัน
สนุกสนุกเป็นการเหน็บแนมเป็นการเหน็บแนมสังคม
เกี่ยวพันกับโควิด อา
เช่นแบบว่าถ้าคุณอายุไม่ถึง 65 ต่ำกว่า 65 คุณเล่นเกมนี้ไม่ได้ เสร็จแล้วถ้าคุณอยู่ใน
ครับ
rural area อยู่ในชนบท โอเค ต้องเดินถอยหลังมาอีก 3 ก้าว
อืม
อะไรประมาณนี้เนาะ เหน็บแนมกันไปเรื่อยๆ
อ๋
คนนี้ก็จะได้ช่องทางลัด
อ
เพราะว่ามีสิทธิ์ประมาณ
ครับ
VIP อะไรแบบนั้น ก็จะได้เดินไป 3 แต้มก็จะได้ฉีดวัคซีนเลย นะคะ พวกที่เหลือก็จะดีเลย์อะไรกันไปตามเรื่อง
ครับ
ก็สนุกดี
เอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้คิวเลยนะอาจารย์
จริงหรือเปล่าสมัครไปยัง
จริง ให้ภรรยาสมัครให้
เขารออยู่
แต่
อ๋อเลยคะ
เขาให้กับคนที่สูงอายุก่อนอย่างเงี้ยอย่างพ่อแม่ผม
อ๋อเหรอ อ๋อวันนี้ทีมงานของอาจารย์เก่งคนหนึงก็ได้แล้วนะ
<chuckles> โอ้ยยินดีครับยินดี
น้องทิติมาได้แล้วนะคะ น้องเอมมี่ได้แล้ว
โอ้
เนาะโอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคิวต่อไปฮะเสียสละให้น้องก่อน <chuckles>
<laughs> รีบต่อรีบต่อนะคะ
ครับ
โอเคเนาะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าวัคซีนปัจจุบันที่อยู่ในรูปของยาฉีดเนี่ยมันจะค่อนข้างจำเพาะสำหรับเชื้อโรคใดเชื้อโรคหนึ่ง
ได้
พอเราฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคนเราเนี่ยควรจะต้องดูแลตัวเองตลอดเวลา เสริมสร้างตัวเองให้แข็งแรงทั้งในเรื่องของสุขภาพทั่วไป ทั้งในเรื่องของภูมิต้านทาน อาจารย์เก่งอยู่ในวงการออนไลน์ก็คงจะเริ่มเห็นแล้วว่าปัจจุบันเนี้ยจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่ประชาสัมพันธ์ว่าสามารถเพิ่มภูมิต้านทานได้ออกมาจำหน่ายเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ทั้งทางทีวีทั้งในทางในออนไลน์ทั้งหลายนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันทาง แอปโก้ เนี่ยเราก็จะมีนวัตกรรม แอปโก้ ซึ่ง ทำมานานแล้วน่าจะเกิน 20 ปีแล้ว เกี่ยวกับการเสริมสร้างภูมิต้านทาน
ของเรามั่นใจได้ว่าผ่านงานวิจัยมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ
มันจะจัดว่าเป็น ใช
โดย่
ถูกต้อง
ศาสตราจารย์ ดรพิเชษฐ์นะครับ <chuckles>
วิริยะจิตรานะคะ
พิเชษฐ์ติดตามเป็นผู้คน
เราจะเรียกว่าเป็นวัคซีนธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเสริมสร้างสุขภาพได้ในรูปของอาหารธรรมชาติ
ครับ
กินตามยกตัวอย่างเลยตรงนี้เลยที่อาจารย์ขึ้นให้ดูมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อืม
แต่ถ้าสมมติเราคิดว่าเรากินในรูปของอาหารเนี่ยมันคงไม่ทันน่ะแล้วก็ปริมาณที่กินมันจะต้องเยอะมาก
ครับ
จนกว่าเราจะได้สารสำคัญในพืชทั้ง5ตัวนี้เพื่อที่จะไปเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เราก็จะมีการสกัดเตรียมออกมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถใช้ในรูปของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้ถ้าใครสนใจก็โทรมาคุยกับทีมงานของ แอปโก้ ได้ที่ 1154
ครับ
นะคะตกลงฉีดวัคซีนแล้วก็เสริมสร้างวัคซีนธรรมชาติ
ต้องทางติด ครับ
จากอาหาร
ก็
ค่ะ
ผม อย่างที่เคยคุยกับอาจารย์พิเชษฐ์นะฮะก็ เรา นะครับสร้างภูมิคุ้มกันด้วยธรรมชาตินะครับความ ต้านทานของร่างกายของเราเนี่ยมันจะแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ถ้า มีเชื้ออะไรเข้ามาเราจะเป็นยากกว่าชาวบ้านเขา ระดับหนึ่ง อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
นะคะ ถูกต้อง <laughs> นะคะโอเคแล้วอาจจะลดความรุนแรงด้วยถ้าสมมุติกรณีถ้าเกิดพลาดพลั้งไปติดเข้านะคะ
<laughs> ครับ
เอาล่ะเราไปต่อ แล้วเข้าสู่เรื่องของเราวันนี้
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของเราเดี๋ยวผมขอดู คนทางบ้านหน่อยนึงนะฮะว่าเขา
อ๋อได้ค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างไงนะครับวันนี้ตอนนี้เรามีผู้คนอยู่กับเราทั้งหมด18ท่านนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ หาเพื่อนๆมาอีกแล้วนะ 18คนขอคนละ10
มีคุณแคนดี้ลิน ครับ มีคุณ นาจามีคุณนงรักมีคุณชบานะครับคุณเอมมี่คุณมังกรคุณคาเน่นะครับ ทั้งหมดนี้กล่าวทักทาย
อันนี้นี่ใครเอ่ย
คาเน่ก็คือที
ฉันเนี่ยมาพอดี
มงานของเราแล้วก็เรากำลังบังคับให้ลดน้ำหนักอยู่20กิโล นะฮะ สวัสดีทุกท่านครับ
คันนี้นี่สตาร์ทด้วย180เนาะ182ค่ะ
แต่อยากได้คนมากๆกว่านี้ใครที่ดูไลฟ์ตรงนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งต่อเรื่องราวดีๆไปให้กับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่นะครับแล้วถ้าใครที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับถ้ามีคำถามอะไร เกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อของเราวันนี้นะครับสามารถสอบถามอาจารย์ Preeya ได้โดยตรงเลยนะวันนี้นะครับกูรูของเรามาอยู่ที่นี่แล้ว นะครับก็ นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราเลยครับอาจารย์
ค่ะ
ครับหัวข้อวันนี้ก็คือ
เรื่องของเราวันนี้ก็คือ
ครับ
นอนน้อยหรือนอนมากทำให้อ้วนใช่ไหมมันคงเป็นหัวข้อที่เราถูกถามบ่อยๆเลยว่าเอ๊ะหนูนอนน้อยหนูอดนอน มันทำให้อ้วนได้ไหมนะหรือไอ้พวกที่นอนมากเกินไปมันทำให้อ้วนได้ไหม
ครับ
อาจารย์เก่งจะแสดงความคิดก่อนไหม
ผม
ว่า
ส่วนใหญ่เนี่ย
คิดว่า
ผมนอนน้อยนะอาจารย์ เพราะ
<laughs>
ทำงานหนักมาก <chuckles> จริงๆอยากนอนนะ
นอนน้อยแล้วอ้วนไหม
นอนน้อยอ้วนไหมผมว่าน่าจะใช้พลังงานเยอะนะ แต่ถ้านอนมาก
ใช้พลังเยอะ
ใช่ถ้านอนมากเนี่ยหมายความว่าเราใช้พลังงานน้อยอาจจะอ้วนได้นะ ความคิดส่วนตัวผมนะ
นะคะ
อาจารย์ไม่รู้เข้าใจถูกเข้าใจผิดยังไงวันนี้ผมเลยพาอาจารย์เพื่อจะเอาวิชาการจริงๆเนี่ยมาใช้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้มากๆเลยคือควรนอนวันละกี่ชั่วโมงดี <chuckles>
นะคะโอเคควรนอนวันละกี่ชั่วโมงน้อยหรือนอนน้อยหรือนอนมากที่ทำให้เราอ้วนนะคะโอเคเรามาดูกัน
ครับ ครับ
อันนี้เลย เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้การนอนเนี่ยมันเป็นการพักผ่อนร่างกาย
อืม
เหมือนในสไลด์ที่พูดไว้เป๊ะทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
เนาะเวลาเราไม่สบายใจหรืออะไรขึ้นมาถ้าเราได้นอนพักสักแป๊บหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าโอเค ทุกอย่างมันก็จะผ่อนคลายดีขึ้นมีความคิดใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะคะ แต่ใช่ว่าการนอนจะดีเสมอไปเพราะว่าถ้านอนน้อยหรือมากเกินมีผลกระทบต่อร่างกายแน่นอน แล้วทีนี้เรามาดูกันว่ามันกระทบอะไรบ้าง โอเค อันดับแรกเรามาดูก่อน พันธุกรรมฐานะทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความเครียดสุขภาพทั้งหมด มีผลต่อน้ำหนักตัวของเราใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้อาจารย์เก่งคงไม่เถียงใช่ไหมคะเนาะใครมีพ่อแม่อ้วน
โอ้
ใครมีฐานะดีเกินไปหรือบางทีฐานะไม่ดีก็อ้วนได้เหมือนกันซึ่งปัจจุบันเราจะเจอว่าในประเทศที่กำลังพัฒนาได้มีอัตราการอ้วนเพิ่มมากขึ้น
ใช่ แต่ผมว่า
เพราะว่าประชาชนจะไป
ครับผมว่าพันธุกรรมก็มีส่วนเยอะนะเพราะผมเห็นสังเกตว่า
ค่ะ
ถ้าใครพ่อแม่อ้วนเนี่ยลูกออกมาก็จะอ้วน แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ก็จะอ้วน ค่ะใช่ก็ด้วยของพันธุกรรมแล้วก็ด้วยของพฤติกรรมด้วยเนาะพฤติกรรมการกินการอยู่ที่คล้ายๆกันสิ่งแวดล้อมความเครียด
ครับ ครับ
พวกนี้ส่งผลต่อน้ำหนัก แต่ขณะเดียวกันเรื่องการนอนส่งผลต่อน้ำหนักตัวเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
โอเคแล้วนี้เราลองมาดูสถิติกันอันนี้ก็เก็บตัวเลขเอาไว้ได้ค่อนข้างดีเป็นตัวเลขของอเมริกา
อืม
เนาะ ความนอนหลับ
ครับ
แล้วก็ภาวะอ้วน
อืม
ดูอัตราการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปี 1960
ครับ
อาจารย์เก่งเกิดหรือยัง 1960
ยังไม่เกิดเลยครับ
เนาะเราจะเจอว่า
อีก 10 กว่าปีเลยนะ <chuckles>
โดยเฉลี่ยแหละ <laughs> โดยเฉลี่ย
ครับ
เนาะ นี่ย้อนนี่เป็นตัวเลขที่เขาติดตามข้อมูลประมาณ50ปี
โอ้โฮ
เนาะมันหลังบ้านเราเมืองไทยก็น่าจะเริ่มมีนักวิจัยอะไรที่สนใจระยะยาวแบบนี้ก็จะถึงจะได้ตัวเลขออกมาโชว์กัน ปี 1960 โดยเฉลี่ยคนอเมริกันนอนประมาณ
ครับ
8.5 ชั่วโมง
อืม
มีอัตราคนอ้วนประมาณ 13.4%
อืม
ถัดมาอีกกี่ปี 35 ปีไหม
อีก 35 ปี <unintelligible>
นะ 1995 เนาะ
ครับ
1995 ปั๊บพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วนอนเหลืออยู่แค่ 7.12 ชั่วโมง
โอ้โฮอาจารย์
8 ชั่วโมงเพิ่งเหลือ 7 ชั่วโมง
อันนี้มันตรงข้ามกับที่ผมคิดเลยนะนอน
เนาะอัตราความโรค
นอนน้อยลงแต่อ้วนมากขึ้นนะ
<laughs> ใช่ไหม โรคอ้วนเพิ่มขึ้น 23.2%
ครับ
ถัดมาอีก10ปี 2005
ครับ
เจอว่าโดยเฉลี่ยนอนเหลือแค่6ชั่วโมงครึ่งละ
อืม
พบเปอร์เซ็นต์คนอ้วนเพิ่มขึ้น 32.7%
โอ้
เนาะเสร็จแล้วพอปี 2010
แปลกครับ ครับ
นะคะ 6นอนกันเหลืออยู่แค่6ชั่วโมงต่อวัน
ครับ
ภาวะอ้วนอัตราการเกิดโรคอ้วนประมาณ 35% ขึ้นไป
โอ้โฮค่อนข้าง
แต่ตรงนี้ก็คือมันอาจจะเป็นตัวเลขโดยบังเอิญที่มาเจอว่ามันสอดคล้องกันแบบนี้ แต่แล้วสาเหตุของภาวะอ้วนนี่จริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุมากมายเนาะอันนี้เราเจอความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมนะคะทีนี้เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกลไกกัน
อาจารย์ครับตอนนี้คนอยู่ในไลฟ์64คนแล้วนะครับ โอ้โฮสุดยอด
โอ้เยี่ยมตายละถ้าเกิน100 อาจารย์เสียทุเรียนแน่เลย <laughs> โอเค
นี้ ผู้ คนหลั่งไหลเข้ามาอยากจะรู้ครับว่าควรจะนอนเยอะหรือนอนน้อยดี
นอนน้อยใช่ไหมโอเค
นะครับโอ้ 81คนแล้วอาจารย์81คนแล้วครับ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ <laughs>
ครับ ใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ
โอ้จริงด้วย อ่าฮะอยากได้คำถามเยอะๆเนาะโอเค
เชิญอาจารย์ต่อครับ ทำให้อาจารย์ดีใจขึ้นครั้งนิดหนึ่งครับ <chuckles>
<laughs>
ครับผม
สงสัยเปลี่ยนเป็น18นใช่ไหมท่านก็ได้นะคะ ทีนี้ถัดมาก็คือความกังวลที่มันหนักใจมากเลยสำหรับคนอ้วนเนี่ยไม่เพียงแต่แค่การนอนน้อยใช่ไหม
ครับ
ขณะเดียวกันมันก็ทำให้น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะรู้ มาพูดกันว่าเอ๊ะทำไมคนอ้วนก็ถึงนอนน้อย เขาตั้งใจจะนอนน้อยหรือเปล่าหรือว่ามันนอนไม่ได้ เนาะเพราะการที่เขามีน้ำหนักเกิน
หรือว่านอนน้อย นอนน้อยก็กินเยอะขึ้นเอาเวลาที่นอนน้อยมากิน
เรามักจะคิดกันอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าไอ้นอนน้อยที่เราเจอเนี่ยจากงานวิจัยจากไอ้การสังเกตอะไรเนี้ย
ครับ
มันเกิดจากภาวะที่อยากนอนเหมือนกันแต่มันนอนไม่หลับ
อ๋อ
มันนอนไม่ได้เนาะเพราะว่าภาวะอ้วนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภาวะการนอน มันก็เลยทำให้คนอ้วนเนี่ยนอนน้อยเนาะอันนี้คือปลายทางคืออ้วนแล้ว
เออ นะ ครับ
อ้วนแล้วก็จะยิ่งทำให้นอนน้อยอีก
ครับ อืม
ขณะเดียวกันพวกที่นอนน้อยด้วยภารกิจหน้าที่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายเขาเนี่ยเพี้ยนไป
ครับ
ผลสุดท้ายก็ทำให้เกิดการสะสมไขมันได้เร็วขึ้น นะทีนี้เรามาดูกัน
อืม ครับ
โอเค เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกแล้วว่าคนอ้วนเนี่ยจะนอนน้อย คือเขานอนเหมือนกันอ่ะเขาอาจจะอยู่บนเตียงสัก8ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเขาหลับจริงๆหลับลึกเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่บางคนอาจจะได้ไม่ถึงชั่วโมงเลยเนาะ
ครับ
ที่หลับลึกที่เหลือก็อาจจะมีประเภทกระสับกระส่ายหรือหลับแป๊บๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะไม่ดีต่อสุขภาพ
อืม
ทีนี้อะไรบ้างที่มันทำให้คนอ้วนไม่สามารถนอนหลับได้สนิทได้ยาว
อืม
นะคะอันดับแรกเลยก็คือการหยุดหายใจขณะหลับ
อ๋อ
นะถ้าเราเห็นระบบทางเดินหายใจตรงนี้ก็จะเห็นชัดเนาะ คนอ้วนเขาจะมีปัญหากล้ามเนื้อตรงนี้มันจะไม่แข็งแรง
ครับ อืม
มันจะเกิดการปิดพอมันเกิดการปิดปั๊บเขาก็จะขาด ออกซิเจนมันก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้นะคะเนี่ยเรียกว่า
หลับไม่สนิทใช่ไหม
ภาวะหยุดหายใจขณะหลับใช่มันก็จะเป็นช่วงๆ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็นสัก 2-3 วินาทีหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วแต่เนาะ
ครับ
อีกอันนึงที่เราจะเจอภาวะแทรกซ้อนเยอะก็คือกรดไหลย้อน
ครับ
ในคนอ้วนในกล้ามเนื้อส่วนต่างๆเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
อืม
แล้วใครถ้ามีภาวะกรดไหลย้อนร่วมด้วยก็จะยิ่งใหญ่เลยเพราะว่าเวลาที่เขานอนปั๊บแล้วเกิดภาวะกรดไหลย้อนท้นขึ้นมา
ครับ ครับ
อันนี้คือหูรูดที่ระหว่างรอยต่อระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะเรา
อืมๆ
เราทุกคนคงรู้ดีว่าไอ้ภาวะกรดในกระเพาะทางเดินอาหารเราเนี่ยเข้มข้นมาก
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เก่งทานสเต็กชิ้นใหญ่ๆก็สามารถย่อยให้เราได้ จนกลายเป็นน้ำดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาทำ กินผิดวิธีกินเสร็จแล้วนอน ผลสุดท้ายน้ำย่อยอะไรพวกนี้มันยังเข้มข้นอยู่ก็สามารถที่จะมาทำลายบริเวณ
อืม
รอยต่อระหว่างหูรูดตรงหลอดอาหารกับกระเพาะ โอกาสที่น้ำย่อยจะท้นขึ้นมาก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็คือเรียกว่าภาวะกรดไหลย้อน
งี้หมายความว่าถ้าคนกินตอนก่อนนอน มากๆก็จะมีโอกาสเป็นกรดไหลย้อน
ไม่แนะนำ
ครับ
ใช่ถ้าจำเป็นจะต้องกินจริงๆก็ขอเป็นอะไรที่เบาๆที่สุด
อืม
พลังงานน้อยๆนะคะเช่นเป็นนมไขมันต่ำอะไรอย่างเงี้ยสักแก้วเล็กๆก็โอเค
ครับ
แต่ไม่ใช่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวขาหมูข้าวมันไก่เสร็จแล้วอาบน้ำนอนเลย
อืม ครับ
ต้องทิ้งช่วงประมาณ2ชั่วโมงแล้วค่อยนอน เนาะเพราะฉะนั้นภาวะตรงนี้มันก็ทำให้คนอ้วนนอนได้น้อยภาวะซึมเศร้าก็มีบ้างเป็นตัวกระตุ้นนอนไม่หลับ
อืม
หงุดหงิดคิดโน่นคิดนี่โรคหอบหืดเราก็รู้
ซึมเศร้าก็เกิดมาจากความเครียด ในเรื่องการงานเรื่องอาชีพเรื่องความรักอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะหอบหืดก็เป็นภาวะแทรกซ้อนอันหนึ่งของคนอ้วน
ครับ
ข้อทั้งหลายอักเสบก็จะทำให้เกิดการเจ็บปวดได้ใช่ไหมคะตลอดเวลา
ครับ
บางคนก็จะปวดมากเวลานอนท่าโน้นท่านี้เพราะฉะนั้นพวกทั้งหลายตรงนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่าตรงนี้มันเป็นสาเหตุทางร่างกายและก็จิตใจที่ส่งผลให้คนอ้วน นอนหลับได้น้อยกว่าคนปกติทั่วๆไป
อืม
เนาะ
อ๋อก็แสดงว่างานวิจัยมันก็จะบอกว่าคนอ้วนเยอะขึ้นในสังคมแล้วทำให้ เกิดผลของการนอนน้อยลงนะฮะในเรื่องของ โรคภัยตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เสร็จแล้วมันว่าผลสุดท้ายก็คือมันจะเหมือนไก่กับไข่เลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงก่อนว่าโอเค ถ้าอ้วนแล้วมันยิ่งทำให้นอนน้อยเข้าไปอีกแล้วก็เสี่ยงต่อโรคต่างๆได้ง่ายเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นอีกการวิจัยหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกอันนี้จะทำในแคนาดาคนประมาณ
ครับ
1,000 เปรียบเทียบคนที่นอน8ชั่วโมง กับคนที่นอน5ชั่วโมง
ครับ
ตรงนี้สไลด์ตรงนี้จะเริ่มบอกถึงพวกที่นอนน้อยแล้วทำไมอ้วน
อืม
ไม่ต้องกินเนาะ
ครับ
จะเจอได้ว่าเขาติดตามดูนะคะ 1,000 คนนี้เขาติดตามดู ก็พบว่า
อืม
ภาวะอ้วนเพิ่มขึ้น 3.6% โดยดูจากน้ำหนักตัว
อืม ครับ
จาก8ชั่วโมงเหลือแค่5ชั่วโมงเนาะ เสร็จแล้วมันมีฮอร์โมนอยู่2ตัวในร่างกายเราที่หลั่งมาจากในระบบทางเดินอาหารเนี่ย ก็คือเลปตินกับเกริน2ตัวนี้จะมีผลอย่างมากเลยเขาก็เจอว่าตัวเลปตินเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้รู้สึกอิ่มถ้าเลปตินสูงมากๆเราจะรู้สึกอิ่ม
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าระดับเลปตินมันลดลงในคนนอนน้อย
อืม
นะคะขณะเดียวกันเกรินมันจะทำให้เกิดความอยากอาหาร เกรินมันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เขานอนน้อยอย่างเงี้ยเป็นประจำบ่อยๆไปเรื้อรังไปนานๆเข้า ระดับฮอร์โมนเขาก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ผลสุดท้ายก็คือจะหิวบ่อย
อืม
กินเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอิ่มเพราะว่ามันมีตัวฮอร์โมนที่บังคับอยู่ ฮอร์โมน2ตัวนี้จะศึกษาอยู่เหมือนกันเนาะ ที่เราเคยเอาคนมาแล้วก็ ให้ทานอาหารชนิดต่างๆแล้วอาจารย์ก็ติดตามวัดเลปตินกับเกรินในเลือด
ครับ
เราก็จะเห็นชัด ว่าถ้าอาหารไหนที่ทำให้เขาอิ่มได้ดีเนี่ยไอ้ระดับฮอร์โมนตรงนี้มันก็จะบอกเราได้ชัดเจนเหมือนกัน
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเริ่มเข้าสู่ระดับเคมีละ
มีผล ฮอร์โมนเลย อาจารย์
อันนี้คือตัวสาเหตุที่ว่า
มี คำถามจากทางบ้านอีกนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปต่อ
ได้ค่ะ
คุณสิริพรถามมาว่าคนที่ทำงานกะดึกต้องนอนในช่วงกลางวัน
ค่ะ
จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อสุขภาพครับ
ถ้าเขาสามารถปรับตัวเองให้ได้วงจรที่สม่ำเสมอ นะคะหรือที่เราเรียกว่านาฬิกาชีวิตนาฬิกาชีวิต
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในร่างกายเราเดี๋ยวอาจารย์เตรียมไว้พูดตอนท้ายให้นิดนึง
อาจารย์มีเตรียมไว้นะครับ
คือจะทำงานกะไหนก็ได้ เนาะกะไหนก็ได้แต่ว่าต้องทำให้ตัวเองสม่ำเสมอแล้วก็คงที่เป็นไปตามระบบที่ร่างกายควรจะได้รับ
ได้
ก็จะไม่มีปัญหา
อืม
นะคะ อันนี้ก็สรุปแล้วนอนน้อยจะส่งผลไปถึงระดับฮอร์โมนในระบบทางเดินอาหาร ที่มีผลต่อภาวะอิ่มแล้วก็หิวในร่างกายเราได้ถ้าเราปล่อยให้พฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ผลสุดท้ายฮอร์โมนก็จะแปรปรวนก็จะทำให้เขาอ้วนง่ายขึ้น อีกอันนึงก็คืออยากจะให้ดูไว้ภาวะนอนหลับที่ผิดปกติทั้งหลายในทั้งนอนไม่หลับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือภาวะที่เราขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆเนี่ย
อืม
ภาวะอ้วนร่วมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ เร็วขึ้น ด้วย เพราะฉะนั้นถึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราเจอคนอ้วนมีโอกาสเป็นมะเร็งเยอะกว่า คนที่มีภาวะน้ำหนักปกติ
มีผลกระทบไปถึงมะเร็งเลยครับท่าน <chuckles>
ใช่ใช่
ครับ
นะคะยกตัวอย่างเช่นอาการที่เราขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆเนี่ยตอนนอนเนาะ เขาก็เจอว่าภาวะที่ขาดออกซิเจนเนี่ยมันจะทำให้สารตัวหนึ่ง อันนี้อาจจะฟังไว้แล้วถ้าตามไม่ทันวันนี้เดี๋ยวค่อยไปเปิดฟังทีหลังก็ได้เนาะ มันเป็นสารกลุ่มไซโตไคน์ซึ่งมันจะมีตัวเฉพาะอยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
ตัวอะดิโพเนคติน เนาะ ADN
อืม ครับ
ตัวเนี้ยมันจะลดลง เวลาที่ร่างกายขาดออกซิเจน เสร็จแล้วก็ตัวนี้มันจะมีหน้าที่ที่จะเป็นตัวคอยป้องกัน
ครับ อืม
ไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติไปเป็นเซลล์มะเร็ง
ครับ
นะคะ อันนี้คือการขาดออกซิเจนภาวะอ้วนเรารู้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้ตัว DNA ทั้งหลายเนี่ยมันจะถูกทำลายง่ายแล้วก็ซ่อมแซมกลับขึ้นมายาก
ครับ
นะคะเนื่องจากมันเสี่ยงต่อภาวะ เครียดจากไอ้ขบวนการที่เรามีอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะ
อืม
การอดนอนมันจะทำให้ร่างกายนี้มีภูมิต้านทานลดต่ำลง
ครับ
ด้วยนะคะ อันนี้จะเห็นคำว่า clock gene clock gene นี่คือยีนถ้าแปลภาษาไทยมันก็คือยีนนาฬิกา มันจะมีอยู่จริงในร่างกายเราซึ่งมันจะเป็นตัว
อืม อืม
control ว
ครับ
งจรชีวิตของเราในแต่ละวันเนาะ
อืม
สรุปก็คือภาวะที่เราอ้วน แล้วก็นอนไม่หลับด้วย แล้วก็ขาดออกซิเจนด้วยระหว่างที่นอนเป็นช่วงๆก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
โอเคถัดมา อันนี้เป็นการขู่ว่ายังไงก็รีบรีบรีบลดน้ำหนักซะ
ต้องนอนให้พอนะครับทุกท่าน <chuckles>
ไม่ใช่แค่นอนกรนไม่ใช่แค่ขาดออกซิเจน
ถ้าใครที่นอนไม่พอนี่ก็นะครับมี
ใช่
โอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคหรือ
นะ รีบปรับพฤติกรรม
ปัญหาสุขภาพต่างๆมากมายกระทบมากมาย
นะคะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัว confirm ว่าสารตัวที่อาจารย์บอกว่าเวลาที่เราขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆไปนานๆเข้าแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระดับตัวอะดิโพเนคตินเนี่ยลดต่ำลงก็จะเป็นสาเหตุที่สำคัญของการเกิดมะเร็ง
อืม
ปอด เต้านมไทรอยด์ได้แล้วก็ลำไส้ใหญ่ได้เหมือนกัน
อืม
นะคะอันนี้ก็จะทิ้งไว้แค่นี้เนาะค่ะ
อืม
โอเคทีนี้ถัดมา ผลของการนอนน้อยเนี่ยนะต่อน้ำหนักเนี่ยมันเมื่อกี้เราพูดถึงระดับสารเคมีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะทีนี้มันก็มีอีกการศึกษาหลายการศึกษาเหมือนกันที่เขาอยากจะดูว่า พวกที่กินน้อยๆพวกเดียวแล้วผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ไม่ใช่กินน้อยพวกที่นอนน้อยเนาะ ก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาจะกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมในการเลือกกินอาหารที่ให้พลังงานสูงๆชอบกินน้ำตาลชอบกินไขมันอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเขานอนไม่หลับบางทีก็จะลุกขึ้นมากิน
อืมใช่
แล้วสิ่งที่เขาชอบกินก็คือได้กินหวานกินมันเนาะเสร็จแล้วพอกินแล้วนอนปั๊บเนี่ยกระบวนการเผาผลาญในร่างกายมันจะช้ามากผลสุดท้ายมันก็จะมีการเก็บ
ครับ
เอาไปเปลี่ยนเป็นไขมันเก็บสะสมในร่างกายก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาอ้วนขึ้น
ครับ
อันแรกคือระดับสารเคมีในร่างกายซึ่งมันเกิดเพี้ยนขึ้นมา อันนั้น control ไม่ได้
อืม
แต่เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือมันส่งผลมาถึงพฤติกรรมเขาด้วยก็คือเรื่องการชนิดของอาหารที่กิน
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือพวกที่นอนน้อยตอนกลางคืนนอนไม่สนิท
อืม ครับ
กลางวันก็จะง่วง แล้วร่างกายก็จะอ่อนเพลียง่ายเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ต้องไปพูดกับเขาเรื่องออกกำลังกายเลย
จบเลยอาจารย์
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัจจัยเสริมใช่
ครับ
เนาะพอชวนไปออกกำลังกายก็จะรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เขาอ้วนได้เร็วขึ้น
ครับ มิน่าที่พนักงานในออฟฟิศผมนี่ง่วงกันทั้งวันเลย
จากตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วเนาะ <laughs> นะคะ <laughs> เป็นเพราะนอนน้อย
<chuckles> ครับ นอนน้อย <chuckles>
หรือว่าอะไร
ครับผม
นะคะโอเคนะคะค่ะ ถัดมา วิธีการที่เราจะเริ่มกลับมาดูแลกันว่าคนอ้วน